ทั่วโลกทั่วไทยเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house ดวงเดือน thank you ไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ บ่อันนี้เบิ่ง ลืมเข้าไป สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีสุขุมสุคน สวัสดีค่ะ พี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ ปักหมุดก่อนพี่น้อง ปักหมุดข้อความก่อน อากาศร้อนร้อนพี่น้อง อากาศร้อนคักร้อนแน่เบิ่งข้างนอก พาพี่น้องไปเบิ่งข้างนอก อากาศร้อนคัก อากาศร้อนมากเลย ขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ2 ล้านดวงใจ แต่ว่าแบตเตอรี่เสียบฮอดไสแล้วบุนี่ คันสิพาไปเบิ่งก็ย้านแบตลดลง แบตบ่ค่อยอันนั้นปานใด แบตบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง โอ้ย ปวดขาเด้เนาะ กินน้ำยาค่ำก่อนพี่น้องเอ้ย ย่างก็ลำบากลำบาก ปวดขาแฮง คันสิเอาออกไปก็นั่น ลองเอาออกไปลองเบิ่งเนาะ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปออก พาออกไปข้างนอก จะเข้ามันร้อน ไปอันนั้นนำ โอ้ ขากระจุกกระจัก เอ้ย เอ้ย พี่น้องเอ้ย ขาบ่ดี ผู้ขาเจ็บขายัง หัวเข่าเสื่อม หัวตะพะ เอาไอ้ผ้าพันออก เพราะว่าพันเบิดมื้อมันสิเฮ็ดให้อันนั้นเฮาอันแหม เฮ็ด เขาเอิ้นอิหยังเลย ให้กล้ามเนื้อเฮาอันมันนั่นบ่ดี เอามันแดด แดดพี่น้องเอ้ย แดดคักแดดแน่ แดดคัก บ่ทันได้เข้าไปตู้เฮือนตู้ซานให้เพิ่นอยู่ แดด พาพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่ง มาเบิ่งต้นบักพริกงามงามพี่น้อง บักพริกผู้ขางามคือหยังปลูกไว้ อึบ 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 พี่เบิ่งบักพริกกำลังงาม พี่บักพริกเบิ่งงาม กำลังเป็นดอกพี่น้องนะ โอ้ เป็นดอกแล้วนะ กำลังเป็นดอก อันนี้ผักบุ้ง บักพริกกำลังเป็นดอก อันย้ายมาทางพี้ เพราะว่าคันเทื่อมันหล่น ให้มันหล่นลงหั่น กะเพรา เบิ่งอันนี้อีกจักหน่อยก็ออกดอกเด้พี่น้อง บักนาวตอน บักนาวคันเฮาตอนนี่มันสิได้อันกินไว อันนี้ก็ควบแน่น อันนี้ เขาเอิ้นมะกรูดงามงามพี่น้องมึงนะ บัดยามเฮามีมะกรูดแล้วเฮาก็บ่มีอันแนวสิเฮ็ดกินอยู่บัดนี้ จักไปทางใด เบิ่งพี่น้อง แดดคักหลาย เบิ่งแหน่ ขนาดหดต้นไม้มื้อเช้า หดไปเทื่อหนึ่งแล้วเด้นี่ ยังอันนั้น อันนี้อันนั้นเขาเอิ้นส้มจี๊ด อันนั้นก็ส้มจี๊ด เบิ่ง ต้นอันนี้งามๆ พี่น้อง ต้นนางกวัก อันนั้นก็ส้มจี๊ดกำลังงาม อันนี้ใบอัน ต้นพลับพลึงเนาะพี่น้อง ต้นพลับพลึง งาม อันนี้ป้าเดือนก็สิเอาไปปลูกบ้านเบิดเลยนี่ นี่ เอาไปปลูกบ้านพี่น้อง อันนี้ก็หมากนาว หมากนาวที่ป้าเดือนเอาแช่ไว้ในขวดนะ บัดทีนี้พอมันเป็นฮากแล้วป้าเดือนก็เลยเอามาปลูกไว้นี่ เอามาลงดิน ฮากเขา ลงดินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าเดือนสิเอาดินมากลบอีกจักหน่อยก่อนนะ ส่วนดินใส่อีกจักหน่อยนะ ฮากโผล่ขึ้นมา ย้านมันนั่น บักหุ่ง บักหุ่งป้าเดือนเป็นดอกแล้ว บักหุ่งเป็นดอกแล้วพี่น้อง เสียบไว้นี่ เอาอันนั้นมา โอ้ เป็นดอกแล้วพี่น้อง เป็นดอก ก็สิเป็นหน่วยแล้ว โอ้ย อันนี้หน่วยใหญ่แล้วพี่น้อง หน่วยใหญ่แล้วนะ บักหุ่งหน่วยใหญ่แล้ว นี่ก็คือกัน เป็นดอกแล้ว อันนั้นก็หน่วยใหญ่เติบแล้วบักหุ่ง เห็นบ่หน่วยมันนี่พี่น้อง ดินฟ้าอากาศบ่ค่อยดี บักหุ่งก็บ่ค่อยงามปานใด บักหุ่งกะด้องกะแด้ง เบิ่งบักนาวป้าเดือนดกดกพี่น้องเบิ่งแหน่ ดกเป็นพั่วเป็นพวงเลยนะ ปีนี้เป็นดกแท้ๆ บักนาวหน่วยใหญ่ โอ้ หน่วยนี้แฮงหน่วยใหญ่คัก อุ้ย สุกแล้วพี่น้อง บักนาวสุกแล้ว สุกแล้ว แก่แล้ว เอาใส่ไว้ มันแก่มันหล่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเดือน อันนี้ป้าเดือนก็ตอนไว้ ว่ามันเกิดฮากแล้วตินะ เดี๋ยวจั่งค่อยสิมาตัดไปหากระถางมาใส่ หาดินมากลบก่อน จั่งค่อยสิเอาลงปลูก พุ้นพี่น้อง งามงาม ขอบคุณเด้อ มาเบิ่งเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ พามาเบิ่งสวนบักนาวน้อย มีบักนาวต้นเดียวแต่ว่าดกดก ไปเบิ่งออนซอนบักนาวพี่น้อง หน่วยใหญ่ใหญ่เบิ่งแหน่ บักนาว หน่วยบ่หันแก่แล้วพุ้น ห้อยต้นนี่เต้นอยู่ อุ้ย หน่วย เบิ่งพี่น้อง มันห้อยต้นเต้นอยู่งามๆ พุ้นน่ะ ห้อยต้นนี่เต้น มันหน่วยบักใหญ่โลด ห้อยงามดก ป้าเดือนก็ตอนไว้หลายลูกอยู่ พุ้นน่ะ ย่อยยำยางอยู่พุ้นพี่น้อง ย่อยๆ ยำยางอยู่ งามๆ บักนาว บักนาวบ่ได้ซื้อกินดอกบัดนี้ เพราะว่าเขาออกดอกอยู่เรื่อยเนาะพี่น้อง ออกดอกแล้วก็เป็นหน่วยอยู่เรื่อย เป็นอยู่เรื่อยแหม อุ๊ย คันเป็นจั่งซี้บ่ได้ซื้อกินดอก แต่ว่าแต่ก่อนหน้านั้นได้ซื้ออยู่ ก่อนหน้านั้นได้ซื้ออยู่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ล่ะสิบ่ได้ซื้อกินบักนาว มาปีนี้ดกดก ดกคักดกแน่ เบิ่งอันนี้อิหยังกัดต้นเขาเนาะนี่เนาะ นี่ป้าเดือนนั่น อันตอนไว้ป้าเดือนยังบ่ทันได้มานี่ นี่ก็เกิดฮากแล้ว ป้าเดือนยังบ่ทันเอามาเอาออกไปอยู่ พุ้นป้าเดือนตอนไว้ฮอดพุ้นเนาะ นี่ก็ตอนไว้พี่น้อง ตอนไว้ นี่ก็ตอนไว้ เบิ่งบักนาวพุ้น หน่วยบักใหญ่ เบิ่งพี่น้อง หน่วยใหญ่ใหญ่ ห้อยต้นนี่เต้นอยู่พุ้น หน่วยใหญ่คักหลาย อันนี้ป้าเดือนเอาอันเตยมาปลูกให้นาย งามงามพี่น้องเตย ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย นี่เตยงามงามหอมหอม บ่ได้เฮ็ดอิหยังจักเทื่อ อันนี้กล้วย กล้วยมันออกหน้าแล้งมันบ่ค่อยนั่น แต่ว่าก็แก่แล้วล่ะ ยังบ่ทันได้นั่น โอ้ย แก่แล้ว หน่วยอ่องปองแองแปงอยู่ แก่แล้ว เบิ่งกล้วยแก่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ออกหลายหน่ออยู่ปีนี้ ป้าเดือนสิขอเพิ่นไปปลูกไว้บ้านเนี่ย เหมารถเข้าไป คันลูกบ่มาหาก็สิเหมารถพ่อใหญ่นายร้อยละไป พ่อใหญ่นายร้อยบอกว่าเหมารถข้อยไปอุดรพะนะ ข้อยเอา 6,000 พะนะ เติมน้ำมันเองพะนะ โอ้ย บ่มีเงินปานนั้นล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย แต่เหมาไปลพบุรีก็เอา 4,000 พุ้น บ่มีเงินดอก มีก็บ่พอสิได้นั่นดอก เขาจะค่าเหมารถไปก็สิไปซื้อกินอิหยัง บ่มีเงินแหม คันป้าเดือนมีเงินป้าเดือนบ่ว่าแล้ว ป้าเดือนบอกเพิ่นอยู่ คันมีเงินบ่ว่าแล้ว ข้อยให้เป็นหมื่นพุ้นล่ะว่าซั่นดอก ข้อยบ่มีเงิน มันบ่มีเงินก็ลำบากพี่น้อง มีแต่พอได้อยากได้กิน บ่ได้มีหลาย หวัดดีเด้อพี่น้อง โอ้ย ออกมานี่ก็ฮู้จักว่าหน้าโทรศัพท์มัน จะมันเปลี่ยนซะเด้อบัดนี้ หน้าโทรศัพท์เปลี่ยนคักเปลี่ยนแหน่ฮะ โทรศัพท์เปลี่ยน เบิ่งพี่น้อง ป้าเดือนสิให้เบิ่ง ป้าเดือนปลูกของไว้ อันนี้ป้าเดือนเอาออกมา มันเลยตาย มันถืกแดดไว้ เบิ่ง ป้าเดือนเฮ็ดอัน เอาใส่ขวดน้ำพี่น้อง มันออกฮาก ป้าเดือนเลยเอามาปลูก มันกำลังป่ง มันกำลังป่งขึ้นมา ได้ตายซ้ำ บ่ได้แท้ บ่เป็นตาเอาอันไปอันนั้นเนาะ ป้าเดือนเอาใส่ในกระถางแล้ว บัดนี้น้ำขังมันเลยตายพี่น้องเอ้ย นี่ เลยตาย แต่ว่าก็หลายต้นอยู่ดอก ซุมบ่ตายป้าเดือนก็สิอันนั่น บ่ตายก็สิเอาไว้จั่งซี้ล่ะ นี่ก็สิยังบ่ฮู้ว่ามันสิตาย จั่งสิเป็นต้นอิหยังมัน พี่น้อง มะเขือ นี่เป็นหน่วย ป้าเดือนเก็บไปกินแล้วหน่วยหนึ่ง กำลังสิเป็นขึ้นมาอีกอยู่ ไข่องปองเองแปงอยู่ โอ้ย พี่เบิ่งพี่น้อง หน่วยมัน พุ้นข้างบนนั่นก็หน่วยพุ้นน่ะ เป็นหน่วย ข้างล่างก็เป็นหน่วย ข้างบนก็เป็นหน่วย กำลังสิเป็นหน่วย อ้าว หมากพริกอันนี้มึง หมากพริกป้าเดือน ป้าเดือนก็เก็บหมากพริกอันนี้แหละไปเฮ็ดพริกน้ำปลาให้เพิ่นกิน นี่กำลังแดงรุ่นนี้ บ่ทันได้ออกดอกอีกอยู่ เป็นรุ่นๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ เป็นรุ่นไป บ่ทันออกดอกเลย เป็นรุ่นไป โอ้ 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 ปลูกพอได้กินพี่น้อง ซุมพุ้นกำลังงาม หมากพริก ปลูกไว้ให้นายนั่นล่ะ เบิ่งมะเขือเทศพุ้น หน่วยอยู่สูงๆ พุ้นพี่น้อง มะเขือเทศ พอได้กินได้อยาก นี่ อันส่ำสิกินนั่น เฮ็ดพริกน้ำปลากับตำบักหุ่งนี่พอดีพอดี เพราะว่าเพิ่นกินบ่หลาย เพิ่นกินเทื่อละสองหน่วยสามหน่วยหนึ่ง นี่ของป้าเดือนปลูกไว้หลายอยู่ อันนั้นก็หมากพริกขี้นก ยามนั้นป้าเดือนก็เด็ดเด็ดเด็ดออกไปเฮ็ดสู่เพิ่นกินนั่นล่ะ อันนี้ซุมป้าเดือนต่อยอดของอันดอกเข็มกำลังอัน ยอดกำลังงาม เดี๋ยวป้าเดือนก็สิเอาไปปลูกไว้อันบ้านพุ้นล่ะพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ย หัวเข่าบ่ดี ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ฮ้อนหลาย เข้าไปทางในกัน อากาศฮ้อน พอฮ้อนแล้วบัดทีนี้ค่ะ อันนี้ก็ โอ้ย เจ้าเสือเบิ่งพี่น้อง เจ้าเสือ หม่องเจ้าเสือนอน เดี๋ยวให้เบิ่ง เจ้าเสือนอน นั่น เขานอนอยู่ในหั้นพี่น้องเบิ่ง หม่องเขานอน เขาสินอนอยู่ในกระเป๋านี่ เขาสินอนอยู่นี่ประจำ นอนอยู่ใต้เตียงป้าเดือน หม่องเจ้าเสือนอน เขาสินอนนี่ประจำเลยเบิ่งพี่น้อง นี่เจ้าเสือนอนอยู่นี่ล่ะ เขาสินอนนี่ประจำเลย ยามมื้อแลงเขาเข้ามาเขาก็สิมานอนนี่ล่ะ นั่นนอนขดหล่องๆ อยู่พุ้นพี่น้อง เห็นบ่เจ้าเสือ นี่ล่ะเขามานอนอันนี้ เขานอนใต้เตียง ป้าเดือนก็นอนเทิงเตียง ก็สินอนหม่องนี้ล่ะ ก็สิมีกระเป๋าสองกระเป๋า คันทางเทื่อเขาก็ไปนอนอีกกระเป๋าหนึ่งอยู่ใต้ๆ พุ้นน่ะ นี่ล่ะกระเป๋านี่ล่ะให้เขานอนพี่น้อง ให้เขานอนอยู่ เจ้าเสือนอน ให้เจ้าเสือนอนอยู่ในกระเป๋าพี่น้อง เอ้ย ห้องก็ฮกคือหยังจนบ่มีหม่องสิอันยอง โอ้ย ห้องก็ได้ ห้องป้าเดือนฮกๆ มีแต่นั่นยามเวลาป้าเดือนนั่นสินอน ป้าเดือนก็เคลียร์ของออก ห้องฮก บ่มีหม่องสิวางสิไว้ดอกพี่น้อง ห้องฮกแฮง ย้านไฟเบิด เอาใส่ไว้จักหน่อยกัน ขอบคุณเด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เดือนก็สิเอา อ้าว อิหยังขึ้นมาอีกเนาะ มากินมาแก่นอิหยังอีกเนาะ บัดนี้เนาะ อิหยังก็เป็นแนวนี้เนาะ หันไปทางพุ้นเด้อพี่น้อง ป้าเดือนสิไปกิน เอาไปตากผ้าก่อน กินข้าวนำ ป้าเดือนมากินข้าวเช้า โอ้ ข้าวเที่ยง ลืม ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ป้าเดือนสิไปกินข้าวจักหน่อยกัน ผู้ใดมาก็ทักทายกันไว้เด้อพี่น้องเอ้ย เอาว่าหั่นเน็ตค้างติ ว่าหั่นคือยังเป็นสกรีนเสร็จแล้วพะนะ ว้าย สกรีนอีหยังหั่นนี่ เอา เอา คือเป็นจั่งซั้นพี่น้องเอ้ย โอ้ ห่วยๆ คือเป็นจั่งซั้น มันขึ้นสกรีนสแกนอิหยังก็ไปโตะต้องอิหยังอีกเนาะ บัดนี้เนาะ เป็นแนวนั้น สกรีนเสร็จแล้วพะนะ จักเสร็จอีหยัง ประเด็นคือบ่ฮู้นำ อ้าว คือเป็นไปทั่วแท้นี่แหม ตายๆ คือเป็นไปทั่วแท้พี่น้อง เฮ็ดวิธีใด อยู่ซื่อมันก็เด้งขึ้นคำว่าสกรีนเสร็จแล้วพะนะ โอ้ย ป้าเดือนก็นายหั่นนี่ ป้าเดือนละยอมพัน มันสกรีนอิหยังเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย สกรีนเสร็จแล้วพะนะ คือเป็นแนวนี้ สกรีนหยังล่ะ มันไปขึ้นหม่องจั่งใด สกรีนสแกนฮะ มือไปต้องหม่องจั่งใดน้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย มือไปต้องหม่องใดเนาะ มันคือมาหาสกรีนภาพคนจั่งซี้เนาะ มันขึ้นอิหยังน่ะ สกรีนเสร็จแล้วพะนะ โอ้ย ตายตาย เฮ็ดจั่งใดล่ะ จั่งค่อยสิแล้วหั้นนี่ จักเฮ็ดจั่งใดล่ะ คือเฮ็ดบ่เป็นล่ะพี่น้องเอ้ย มันมาสกรีนอิหยัง มือไปถืกอิหยัง จั่งค่อยว่าสกรีนเสร็จแล้ว มึงป้าเดือนแก้ไขลองเบิ่งดู มันไปสกรีนอิหยังของป้าเดือน โอ้ย สกรีนเสร็จแล้วพะนะ สกรีนแนวใดเนาะบัดนี้เนาะ เฮ็ดบ่เป็นเนาะนี่ แก้วิธีใดเนาะพี่น้องเอ้ย แก้ไขวิธีใดเนาะนี่เนาะ มันคือบอกว่าสกรีนเสร็จแล้ว แก้ไขแบบใดเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเด้อ แก้ไขลองเบิ่งสิมันสิแก้ได้บ่ สกรีนเสร็จแล้วพะนะ มันสกรีนอิหยัง โอ้ ไปหาสกรีนหยังหั่น สกรีนอิหยังเนาะบัดนี้เนาะ สกรีนอิหยังอีกล่ะพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดบ่เป็นล่ะบัดนี้ เดี๋ยวไปเฮ็ดใหม่ก่อนเด้อ ไปสกรีนอิหยังล่ะ ไปแก้วิธีใดล่ะ โอ้ สกรีนเสร็จแล้ว บ่ว่าจักสกรีนอิหยัง อยู่ว่าขึ้นชื่อว่าสกรีนเสร็จแล้วพุ้นนะ เสร็จอิหยัง บ่ได้เฮ็ดอิหยัง มาส่งว่าเสร็จแท้ โอ้ย คือเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เอา อยู่บ่ว่าสกรีนเสร็จแล้ว อันนี้มันยอมพันนะ เอ้า โอ้ คือเป็นคือเก่าแล้วบัดนี้ อ้าว คือเป็นคือจั่งซี้เนาะบัดนี้เนาะ เฮ็ดจั่งใดก็สิแก้ตกแล้วพี่น้อง คือแก้บ่เป็น คือแก้บ่เป็น แก้วิธีใดล่ะ แก้วิธีใดเนาะ เนาะ แก้วิธีใดเนาะนี่เนาะ วิธีใดเนาะบัดนี้เนาะ สิแก้แบบใด โอ้ย ปวดประสาทแล้วบัดนี้ เฮ็ดอิหยังเนาะ เฮ็ดผิดอิหยังเนาะนี่ เฮ็ดจั่งใดเนาะนี่เนาะ แก้วิธีใดเนาะ พี่น้องบอกมา ข้อยไปเฮ็ดผิดพลาดประการแท้สิ่งใดเนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ดใหม่ก่อน โอ้ย มันบ่เป็นท่าแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ไปทางไหนนี่ เออ มันเป็นคือเป็นแนวนี้เนาะ บัดนี้เนาะ คือออกมาวิธีนี้เนาะ โอ้ย เดี๋ยวสิขึ้นใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย คือออกวิธีนี้เนาะ เป็นแนวใดเนาะ โอ้ย วินหัวนำมัน ภาพบ่ดี ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อพี่น้อง จักแม่นภาพอิหยังคือเป็นแนวนี้ สกรีนแล้วพะนะ สกรีนอิหยังบ่รู้จักนำ ขอบคุณพลังบวก ขอบคุณสายดัน ขอบคุณพลังเงียบ ขอบคุณผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ข้าขอลงก่อน ไว้เจอกันไลฟ์หน้า ไลฟ์นี้ก็หวัดดีค่ะ Bye see you next time บ่เข้าท่าแล้ววันนี้